ครับผมสวัสดีครับ จากร้านกระจกอลูมิเนียมสินรุ่งเรืองจิตไพศาลนะครับ สาขาสองที่ปทุมธานีนี่นะครับผมมาขอรีวิวสินค้าอีกเช่นเคยนะครับ ทางเรารับเหมาติดตั้งกระจกอลูมิเนียมกั้นห้องกั้นออฟฟิศกระจกอลูมิเนียมตามสถานที่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือน ตามสถานที่ต่างๆนะครับ ศูนย์ราชการหรือว่าห้างสรรพสินค้า ปั๊มน้ำมันเราก็ไปหมดนะครับ ขอให้ท่าน โทรมานะฮะ เรายินดีรับใช้และให้บริการท่านนะครับ ผมเรามีสินค้าให้ท่านเลือกหลายเกรดนะครับ และช่างที่ไปติดตั้งให้ท่านนะครับ ทุกท่านจะมีประสบการณ์ให้คำปรึกษาท่านได้นะครับ หากท่านใดสนใจติดต่อได้ตามเบอร์โทรนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ หก เจ็ด สี่ สี่ สาม นะครับ จากร้านสินรุ่งเรืองจิตไพศาลนะครับ ทางเรายินดีรับใช้และให้บริการท่านนะครับ มีรับประกัน สอง ปีนะครับ หากใดๆหากสินค้าใด ๆ ที่ใช้ไปเนี่ยมีปัญหาภายใน สอง ปี อยู่ช่วงระยะที่เรารับประกันไว้ เราก็ยินดีเคลมให้ท่านใหม่เลยนะครับ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ หากท่านใดสนใจติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ หก เจ็ด สี่ สี่ สาม นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม